สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้พามาผูกบุญสัมพันธ์กับชาวจังหวัดพิษณุโลกกัน วันนี้ได้มากราบไหว้พระพุทธชินราชนะผมเป็นความใฝ่ฝันที่ว่าผมอยากมานานแล้ว วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะผมก็เดินทางด้วยเครื่องบินนะผมจองวางแผนไว้เป็นปีนะครับผมปี แล้วก็ท่านใดที่สามารถนั่งรถไฟมาก็ได้ผมเพราะว่า จากสถานีรถไฟไปวัดไม่ไกลเลยใกล้ๆนะครับผมมีร้านเจเยอะมากที่เนี่ยครับ วัดพระพุทธชินราชผมได้รับการถวายเกียรติคุณนะครับผมยกย่องให้เป็นพระพุทธรูปที่สง่างามที่สุดในประเทศไทย วัตถุหล่อด้วยทองสำริดปางมารวิชัยลงรักปิดทอง มีหน้าตักกว้าง 5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว สูง 7 ศอก มีพุทธลักษณะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ พระวรกายสมส่วน นิ้วพระหัตถ์ทั้ง 4 ยาวเรียบเสมอกันนะครับผมก็มีซุ้มเรือนแก้วแกะสลักไม้ลงรักปิดทอง ที่มีความเขาเรียกว่าความอ่อนช้อยงดงาม ด้านซ้ายด้านขวามีท้าวเวสสุวรรณและท้าว อาวายักษ์คอยพิทักษ์รักษานั่นเองนะครับผมก็ บอกประวัติแบบคร่าวๆเนาะเพราะว่ามันเป็นราชาศัพท์ผมก็ภาษาไทยไม่แข็งแรงขอออกตัวไว้ก่อนนะครับผมก็ มารับบุญกุศลด้วยกันเนาะเที่ยวอย่างไรให้มีความสุข เที่ยวอย่างไรที่ไม่ขาดทุน เที่ยวอย่างไรได้ทั้งบุญและกุศล นี่คือเป็นทริปที่ส่วนใหญ่ผมจะไป ส่วนใหญ่ที่ผมไปทุกๆจังหวัดผมเน้นการเขาเรียกว่าส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ส่งเสริมเรื่องของการกราบไหว้พระแล้วก็ตามล่าหาอาหารเจนั่นเอง อยากให้ทุกคนที่ทานเจทานมังสวิรัติว่าละเว้นเนื้อสัตว์เนี่ยได้มีโอกาสได้ทานไปทุกจังหวัดก็มี อันนี้ผมก็เลยมาถามรถ
50 บาท ต้องรอใช่ไหม 50 บาท
อันนี้จะเป็นรถชมเมืองนะผมของ
ก็รออ๋อ
ที่วัด
รอ 15คน
นะครับผมหมายถึงว่าจอดอยู่ที่วัดนะผมก็เที่ยวละ 50 บาทนะครับผมแต่ว่า
ต้องใช้คน 15 คน
รถจะออกก็ต่อเมื่อครบ
ถึงจะ
15 ท่านเท่านั้น
ออก และคนละ50 บาท
นะครับผมก็เลยอดนะครับผมรอไปก็เลย
แต่งชุดให้เรียบร้อยนะครับผม
ไม่รอนะครับผมเมื่อมัน 15ท่านมันก็ต้องรอนะครับผมรอแล้วก็ไม่ได้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแต่งชุดให้เรียบร้อยนะครับผมเหมือนเสมือนกับว่าเราไป
ประมาณนี้พี่น้อง ไม่งั้นเราจะไม่ได้เข้า เป็นพระศรีศาสดา
พระราชวังนั่นเองนะครับผมเหมือนไปวัดพระแก้วนะครับผมก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับผมก็เข้ามาข้างในนะครับผม สวยตรงนี้ก็เป็นเหมือน ศิลปะคล้ายๆกับสุโขทัย นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศไป
สวยงามมากเลยครับ
ดีใจมากเลยครับผมดีใจที่ได้มีโอกาสได้มา เราสามารถบูชาธูปเทียนกราบไหว้ขอพรได้นะครับผม ตรงนี้ยังไม่ใช่สถานที่ที่เราจะ พระพิษณุโลกอยู่ใกล้ๆกันแหละครับผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัววัดข้างใน เราสามารถเดินอ้อมไปได้ นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไป
เดี๋ยวเราเข้าไป
กราบพระข้างในกัน
กราบข้างในเลยดีกว่า
นะครับผม มีความสวยงามและสง่างาม เป็นเขาเรียกว่าวัดคู่บ้านคู่เมืองเนาะแล้วก็เป็นวัดที่ เนาะอย่างว่าได้รับการยกย่องเนาะว่าเป็นที่เขาเรียกว่า เป็นพระที่สมบูรณ์แบบ
สวยงามมากเลยครับนี่
ที่สุด เลยทีเดียวนะครับผมก็วัดก็อยู่ตรงข้ามกันกับวังจันทร์นะครับผมแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเขาเรียกว่า
อ๋อนี่คือเสาวิหารเก่า
ศาลหลักเมืองนะครับผมอย่าตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆโบสถ์เก่าเปล่าครับผมมันมีเสาเก่าๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีพรมจริงๆแล้ว
นั่งได้ไหม ก็ไม่ควรเนาะ เป็นของเก่าเลยพี่
พรมเนี่ยร้อนกว่าปูนอีกนะครับผมไม่เดินที่พรมนะครับผม ถ้าตอนที่แดดจัดๆผมไปเดินผมไม่เดินพรมเลยผมเดินตรงกระเบื้องรู้สึกว่าเย็น ไม่ร้อนเย็นนะครับผม
200เท่าไหร่นะ 300 ปี
แล้วก็พระปรางเราสามารถไหว้ได้ก็ยกมือไหว้เอาแต่ไม่สามารถได้เข้าไปข้างในนะผมจะเข้าไปข้างในได้ก็ต่อเมื่อเป็นงานสมโภชของพระพุทธชินราช
200ปี
เท่านั้นนะครับผมปีหนึ่งก็ครั้งเดียวนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนะครับผมเรา
เราจะเข้าข้างในกันนะครับก็ไหว้พระเสร็จ ผมพระจริงๆ
จะก้าวเข้าสู่ชม
ที่ ก็เป็น
พระบารมีของพระพุทธชินราชกันแล้วมาขอพรท่านเนาะวันนี้เราก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากเข้าข้างในแล้วนะครับ
เข้าข้างในกันนะครับ
ขนาดมาวันธรรมดานะพี่น้องรถติดรถก็ติดคนก็เยอะการถ่ายรูปทำคอนเทนต์มันก็จะค่อนข้างที่จะยากเราก็ต้องเกรงใจผู้อื่นด้วย มันก็เลยทำให้รูปออกมาได้ไม่ค่อยได้สวยสักเท่าไหร่แต่หวังว่าคลิปวิดีโอเนี้ยจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็เป็นแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้พี่น้องท่านอยากที่จะมากราบไหว้นะครับผมเดินทางไม่ยากเลยนะผมก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟไม่เชิงว่าติดสถานีรถไฟแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เราสามารถเรียก Grab ได้อะไรได้นะครับผมประมาณนี้ นะครับผม นี่ สวยงามนะผมก็ข้างในมันเขาจะแบ่งไว้ให้สำหรับพระสงฆ์เนาะนะผมที่จะมาเข้ากราบไหว้ก็คือจะมีการแบ่งก็เลยจะไม่ได้เห็นชัดได้แค่นี้ก็ถือว่า ภูมิใจแล้วนะผมเดี๋ยวขากลับผมจะไปถ่ายช่วงบรรยากาศกลางคืนกันนะครับผมให้ดูช่วงเขาปิดเปิดนะครับ6โมงถึง2ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะผมก็จะไปช่วงค่ำๆช่วงประมาณสัก6โมง1ทุ่มน่าจะคนไม่ค่อยเยอะแล้วน่าจะเข้าไปถ่ายรูปได้แบบ สวยนะครับผม อันนี้ก็ถ่ายด้วยกล้อง360 องศา Insta กล้องเซ็นเซอร์1นิ้วนะครับผมประมาณนี้ก็ ความสวยงามยังไงผมก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ ได้มากราบไหว้การที่เราได้มาสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นการได้ผูกบุญสัมพันธ์กับพี่น้องนะครับผมวันนี้เราไปในวัดเนี่ย10,000ท่านเราก็แค่ยกมือไหว้ร่วมอนุโมทนาบุญเราก็ได้บุญกุศลทั้ง10,000ท่านเลยแล้วก็ได้ผูกบุญสัมพันธ์กับผู้คนตั้งหมื่นคนเลยนะครับผม อันนี้เราก็เข้ามันจะมีอันนี้ก็เข้ามาอีกล็อกหนึ่งคือเราก็ยังงงอยู่เพราะว่าคือเหมือนกับว่าวัดเนี่ยเขาออกแบบมาว่าสามารถเดินวนซ้ายวนขวาเนี่ย มันจะเข้าพิชิตกันเลยหมายถึงว่ามันสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่ง นั่นเองมันก็เลยมีความสวยงาม อันนี้เราออกไปละเดี๋ยวเราจะไป ชมพระปรางกันแต่อย่างที่บอกไปว่าต้อง เราก็ไหว้ได้แต่ข้างนอกนะผมข้างในเข้าไปไม่ได้อย่างที่บอกไปว่าเฉพาะงานสมโภชของหลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่นเองเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศข้างนอกนะครับผมก็ วัดนี้เป็นวัดที่แบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ขนาดนี่ที่ผมถ่ายนี่คือวันธรรมดานะครับผมคือคนเยอะเยอะนะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็น พระปรางนะผมแล้วก็ไหว้ได้ตรงนี้นะครับผม โอเคผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านนะผมก็ยังไงฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าเมตตาอย่าข้ามโฆษณานะผมเพื่อจะได้มีรายได้มาในเรื่องของการเขาเรียกว่าระบบ IT แล้วก็ค่าเดินทางค่ากาแฟของผมแล้วก็ เขาเรียกว่าค่าเดินทางไปโรงเจศูนย์ปฏิบัติธรรมอาหารเจแล้วก็เป็นค่าอาหารสัตว์เลี้ยงนั่นเองก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับผมนี่ เดินเข้ามาอันนี้อยู่มุมข้างนอกนะครับผมอยู่มันเหมือนกับว่าอยู่ทางด้านหลัง แต่ถ้าละผมเข้าทางด้านหน้าในทางด้านหลังมาให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับผมพี่ทหารเยอะแยะมากมายเลยเข้ามาเป็นแก๊งเป็นคณะเลยครับผม ประมาณนี้เห็น นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผมยอมรับว่านักท่องเที่ยวเยอะก็ มันเหมือนเป็นจุดที่ว่าต้องพัก นะครับผมเป็นจุดที่พักไป ลำปางไปจังหวัดต่างๆนะครับผมก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับผมก็มาช่วงเทศกาลใกล้จะเทศกาลลอยกระทงก็จะมีการเตรียมงานนะครับผมแต่ผมจะเอาบรรยากาศของการเตรียมงานผมไปเดินเล่นแถว เขาจะมีจัดงานที่ตรงพระราชวังวังจันทร์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศให้ดูตอนช่วงกลางคืนเนาะ นี่ก็มีความสวยงาม หลวงพ่อหลวงพี่ก็มากราบไหว้พระพุทธชินราชกันเหมือนกับมาชมบารมีเนาะเป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็มีความ perfect ที่สุดละนะครับนี่พี่ทหารเต็มเลยผมก็ตกใจพี่น้องลงมาตั้ง 2-3 รถบัสพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เนาะ คึกคักหน่อย เป็นช่วงที่แบบ เตรียมงานลอยกระทงด้วยนะผมเป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานกำลังเข้าสู่ในหมวดของการย้ายที่ทำงานนะครับผม ปรับเปลี่ยน นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมเอาบุญกุศลมาฝาก นะครับผมขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะครับผมอำนวยอวยพรอวยชัยให้กับพี่น้องทุกท่าน
เดิน
เจริญสุขเจริญธรรมเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
เข้าป่า เราจะเข้า
นะผมแล้วก็มีความสุขแล้วก็บรรลุอย่างฉับพลันนั่นเองอันนี้ก็จะเข้าไปในโบสถ์กันก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งนะผมที่ประทับใจ
เข้าข้างในเลยนะครับ
นะครับผม ซึ่ง ที่นับได้ในนี้ก็จะมีประมาณ 3-4 ที่นะผมที่เป็นโบสถ์ใหญ่ๆนะครับผมที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับผมให้เราได้มากราบไหว้ขอพรสามารถมานั่งสมาธิกันได้ อันนี้เราก็จะนะครับผมเราก็จะกลับแล้วผมก็รถติดนะครับตอนนี้นะครับผมก็ข้างๆก็จะมีวัดนางพญาลองไปไหว้กษัตริย์ทั้ง5พระองค์ดูนะผมมีพระนเรศวรด้วยสุพรรณกัลยาช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีลาไปก่อนครับ